ครับสวัสดีกันตอนเช้าๆ ตี 5เกือบ6 โมงนะครับท่าน วันนี้แท็กซี่ไทย คือลูกค้าลืมของนะครับ ก็เลยต้องได้เอาของมาส่งลูกค้า ลูกค้าท่านนี้ขึ้นอยู่แถว แถวดอนเมืองนะท่าน แต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่ได้เอามาส่งนะครับ กระเป๋าอยู่ข้างหลังนะครับ ผมคิดว่าเพราะว่าไม่ได้เอามาส่งเพราะว่าอะไร กะว่าวิ่งรถจะได้มาทางนี้ไม่ได้มานะครับ เข้าแต่ข้างในเมืองนะครับเมื่อวานเนี่ย สุขุมวิท เพชรบุรี นะครับ วิ่งออกไปโน่นแล้วบางทีก็ฝั่งธนอย่างเงี้ย วิ่งทั้งวันยังไงก็หาทางกลับมาทาง ปากเกร็ดไม่ได้นะครับผู้โดยสารท่านนี้ผมรับจาก ดอนเมืองมาส่งที่ หลังเทศบาลปากเกร็ดนะครับไม่ได้มาปากเกร็ดเลยนะครับ แต่ผมก็ได้ดูอยู่ว่าเขามีของที่ว่ามันเสียหายไหมที่ว่าจะ เหมือนของฝากมาจากบ้านไหมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันจะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาไม่ได้วิ่งมาส่งเขาเพราะว่าผมก็เหนื่อยวันนั้นเข้าบ้าน ทุ่มกว่านะครับออกมาตี 5มันก็เลยเหนื่อยนะครับ พอเหนื่อยผมก็ไปดูของ ในกระเป๋าเขานั่นแหละว่า เป็นของที่มันเน่าไหมหรืออะไรนะครับ แต่ผมก็ดูนี่ว่า ไม่ได้เจตนาที่จะเอาหรือขโมยนะครับท่านนะที่ดูเนี่ย เพราะว่าอยากรู้ว่ามันมีของที่เสียหายไหมนะครับท่านนะ บางท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมไปดูของลูกค้า อะไรอย่าเพิ่งว่ากันนะท่านเนาะเพราะว่า เราอยากดูเพราะว่ามันกลัวมีของเสียหายไหมนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งออกรถมา เที่ยวเดียวนะครับยังไม่ได้รับผู้โดยสารเลยนะครับ ก็เล็งขึ้นมาเลยมาเอาของไม่เขาเลยนะครับที่ปากเกร็ดนะครับ เดี๋ยวหลายท่านอาจจะว่าเฮ้ยทำไมไปดูของเขาไม่มีมารยาทอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนะ เจตนาที่ดูเนี่ยเพราะว่า มันมีของอะไรไหมนะครับเพราะว่าเจตนาเราจะไม่เอาของเขาอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้เอาขึ้นห้องไม่อะไรเอาไว้ท้ายรถเลยนะครับ <laughs> ที่เปิดดูเพราะว่าอะไร กลัวมันเน่าหรือมันเสียเผื่อเป็นพวก แหนมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเป็นกระเป๋าคล้ายๆเป็นกระเป๋ามาจากบ้านนะครับ ก็เลยดูว่า มันเป็นเสื้อผ้าก็คงไม่เน่าผมก็เลยว่าพรุ่งนี้ค่อยเอาไปส่งลูกค้าเพราะว่าเราก็เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมเอาของไปส่งเขานะครับเขาจะว่ายังไงนะครับหรือโดนด่าหรือเปล่านะครับเพราะเราก็ไม่ได้เจตนาที่จะ ไม่เอามาส่งนะครับ เราก็ติดลูกค้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่า พอส่งปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้ดูนะท่านว่าเขามีเพราะมันมืดนะครับผมก็ วิ่งจากปากเกร็ดมาถึง หลักสี่นะครับ พอมาถึงหลักสี่ปุ๊บ ผู้โดยสารขึ้นถึงรู้ว่า เขาลืมกระเป๋านะครับ เพราะว่ามีของกระเป๋าอยู่ข้างหลัง ผู้โดยสารก็บอกผม ผมก็เลย ผู้โดยสารท่านนั้นก็วิ่ง ก็ให้ไปส่งที่มีนบุรีเงี้ย มันก็ห่างออกไปห่างออกไปเรื่อยๆ ทั้งวันก็ไม่ได้มาปากเกร็ด แต่ถ้าถามว่าตั้งใจวิ่งกลับไหม ผมก็ตั้งใจวิ่งกลับอยู่นะครับ ก็เลยเป็นการที่แบบว่า ไม่ได้มาส่งเขาเลยสรุป <laughs> ก็ยังดีกว่าไม่เอามาส่งนะท่านเนาะ อันนี้ก็ออกจากบ้านมาก็วิ่งรถเปล่ามาให้แกเลยนะครับ แกเป็นผู้หญิงนะครับ แถวดอนเมืองนะ ไปท่าน เดี๋ยวผมวิ่งรถแล้วกำลังไปเอาของไปส่งเขานะครับ ซอยนี่ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกครับ ผมก็มาตอนดึกๆ เข้ามาในซอยแล้วแหละ แต่ว่าผมจำได้ว่าซอยของแกเนี่ย ปากซอยมันจะมีวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมก็ไม่ได้นับดูว่าซอยเท่าไหร่ เพราะเมื่อคืนแก วันก่อนแกบอกว่า ซอยนี้เลี้ยวขวานะครับ ก็เลยจำไม่ได้ ก็คือถ้าซอยนั้นมีวินมอเตอร์ไซค์ก็คือเลี้ยวเลยนะครับ ผมว่ามันซอยไหน คลับคล้ายคลับคลาอยู่ อ๋อ นู่นแหละครับ เห็นวินมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นู่นนะ ถ้าเห็นวินมอเตอร์ไซค์จอดก็คือว่าจำได้นะครับ ว่าแกอยู่ซอยไหน แต่ไปแล้วแกจะมีคนอยู่ไหม จะตื่นไหม เท่านั้นแหละครับ โอ้ ซอยก็แคบเนาะ แกบอกว่าให้เลี้ยวซอยก่อนวินมอเตอร์ไซค์วันนั้น เข้ามาแล้วนะครับเนี่ย มันจะมีเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แหละ ตรงนี้แหละจะหลงว่าเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งนี่ตรงไหนเนี่ย แท็กซี่ไทยยังพูดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปก่อนๆ นะครับว่า ถ้าท่านใดนั่งรถแท็กซี่ไทยลืมของลืมอะไร ท่านได้คืนแน่นอนนะครับ ท่านได้คืนแน่นอนนะครับ น่าจะซอยนี้แหละมั้ง ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าของหายจะไม่ได้คืนนะครับ แต่ถ้าผมจำซอยได้นะ ถ้าผมจำไม่ได้ก็อย่าว่าผมแล้วกัน <laughs> ท่านก็พยายามดูว่า ทะเบียนรถอย่างที่ผมเคยบอกว่า รถทะเบียนอะไรยังไงนะครับ ก็จะได้รู้ กท นะครับ อย่างแท็กซี่ไทยหลังรถนี่ก็จะเป็นเบอร์โทรไว้ให้เลยนะครับ ก็คือเป็นพร้อมเพย์นั่นแหละครับ ซอยนี้หรือเปล่าเนาะ ทำไมมันแคบจัง โอ้ย มนุษย์ป้านี่ก็ไม่หลบไม่นี่เลย ไม่ใช่แกนี่เหรอ รุ่นราวรุ่นป้านี่แหละ เนี่ย น่าจะบ้านหลังที่ขวามือนี่แหละครับ นะ มีคนยังไม่ตื่นเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมลงไปดู สวัสดีครับ ใช่ที่นั่งแท็กซี่เมื่อวานหรือเปล่าครับ พอดี เนี่ยครับ พอดีที่
กระเป๋าใช่ไหม
ไอ้ลูกค้าได้ลูกค้าไปต่อเรื่อยๆผมก็เลยไม่ได้เอามาส่งแล้ววิ่งกะเช้าด้วย
ได้ ขอบคุณมากเดี๋ยวทางค่าแท็กซี่ให้
ครับ <laughs> ผมก็เลยว่ากะว่าตอนเช้าจะเอามาส่ง ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ลืมจริง
โอ้โหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมก็กะจะเอามาส่งแต่ไม่ได้มาทางนี้เมื่อเช้าเนี่ย
จะบอกว่านึกภาวนาในใจว่าถ้าเขานึกได้เขาคงมาส่ง
อ๋อ พอดีไปรับลูกค้า นู่นอยู่หลักสี่นู่นเขาก็เลยบอกว่า พี่ลืมกระเป๋าแล้วผู้โดยสารก็เลยไปไกลๆอีกผมก็กะจะมาส่งเมื่อวานผมก็เหนื่อยผมก็เลย ผมก็พูดโทษนะพี่ผมก็แง้มดูอยู่มีของเขาอะไรเขาเสียหายไหมผมก็เหนื่อยผมก็เลยพรุ่งนี้เช้าออกรถกะเช้าก็เลยเข้ามาส่งเขาครับ
ขอบคุณมากเลย
ครับเอาละครับ
ออกทางเดินนะ
ครับผม ก็โอเคครับท่าน <coughs> ออกมาเรียบร้อยนะครับออกมาจากซอยเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับ ก็เอากระเป๋าไปคืนลูกค้านะครับ ก็แกก็ดีใจนะแกก็ดีใจมันก็ไม่แตกต่างจากของของเรานั่นแหละครับที่ มันลืมมันหายนะครับ แต่ ถ้าเราเอาไปคืนเขาเขาก็มีน้ำใจให้นะครับแกก็ให้มา100เมื่อกี้นะครับค่า น้ำใจมาส่งนะครับ จะบอกว่าค่าจ้างมันก็ไม่ถูกนะครับ นั่นแหละครับทุกท่าน ถ้าของผู้โดยสารลืมหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราไปคืนเขา เราก็ภูมิใจนะครับแท็กซี่ไทยก็ภูมิใจนะ ได้เอาของลูกค้าไปคืนลูกค้านะครับมีความสุขว่าเราได้ทำดีนะครับ เขาก็ดีใจนะครับ ที่ผมดูไม่ใช่ว่าเปิดดูหมดนะครับแย้มดูเฉยๆว่ามันคืออะไรนะครับก็คือมันคือเสื้อผ้านะครับมันคือเสื้อผ้า ไม่ได้ว่าเอาเปิดดูมาว่ารื้อออกมาหมดไม่ใช่นะครับไม่นั่นเขาเรียกค้นแล้วครับ อันนี้คือแย้มดูเฉยๆว่ามันคืออะไรมันไม่เสียหายมันไม่เน่าไม่อะไรก็โอเคพรุ่งนี้ค่อยไปคืนเขานะครับ ก็ยังดีที่จำซอยได้ <laughs> ยังจำซอยได้นะครับก็บีบแตรเรียกเมื่อกี้โอเคครับคลิปนี้แท็กซี่ไทยก็ เอาความรู้สึกดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับฟังในเกี่ยวกับคำว่าแท็กซี่นะครับ แท็กซี่บางท่านก็ทำดีกว่าผมก็ต้องเยอะนะครับ ท่านใดที่ขับแท็กซี่ ฝากสุดท้ายหน่อยนะครับ อย่าไปคดไปโกงลูกค้านะครับ มันไม่ดีนะครับ เราทำมาหากินโดยสุจริตนะครับ แล้วก็ทำไปนี้ไม่ต้องไปหวังผลอะไรนะครับ ทุกท่านนะ ทำดีเดี๋ยวได้ดีเองนั่นแหละครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นในการเกี่ยวกับว่าลูกค้าลืมของนะครับ ถ้าเราจำได้ก็เอาไปส่งไปคืนเขานะครับ เขาก็ดีกับเรานะครับ ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ กราบสวัสดีครับ